คันนี้นะครับ เจ้าตัว AMS นะครับ Fireball นะครับ ห้าสิบ ซีซี นะครับ เป็น สอง จังหวะ ห้าสิบ ซีซี นะครับ รถผลิตไม่ใช่ของจีนนะครับ อันนี้เป็นของไต้หวันนะครับ ผลิตในไต้หวันนะครับ ดูงานนะครับ อันนี้มีโค้ดโรงงานมาให้นะครับ นี่ครับ ปีกนกคู่นะครับ ปีกนกคู่ ปีกนกสองชั้นนะครับ นี่ คันนี้พิเศษครับ ก็คือจะมีเป็นเกียร์เดินหน้า แล้วก็เกียร์ถอยหลังนะครับ ใช้มือเปลี่ยนคันโยกนะครับ ตามนี้เลย นี่ฮะ นี่เดินหน้า อันนี้ถอยหลังนะครับ ใช้งานง่ายครับ ใช้งานง่าย คันนี้รถ service แล้วครับ เป็นรถจอดเก็บนานนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ จอดเก็บนานนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้เป็นรถยี่ห้อ AMS Fireball ห้าสิบ ซีซี นะครับ นะ ห้าสิบ ซีซี Fireball นะครับ เดี๋ยวผมมีเว็บนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นผลิตไต้หวันนะครับ ไต้หวันแท้ครับ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่งานจีนนะครับ เป็นงานไต้หวันนะครับ ถามว่าเทียบเท่ากับอีตันเลยไหม ก็คล้ายคลึงกับอีตันเลยนะครับ เพราะอีตันจริงๆก็ผลิตไต้หวันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองดูกันครับ สตาร์ทรถครับ บิดกุญแจ บิดกุญแจ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ นี่ อันนี้ไฟนะครับ ยังไม่เร่งนะลูก อ่า เดี๋ยวขอล็อกเบรกมือก่อน เบรกมือใช้ได้นะครับ เบรกมือฝั่งนี้ใช้ได้ เมื่อกี้ผมถือกล้องมือเดียวนะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ กลัวลูกเร่งนะครับ เบรกมือใช้ได้ ฝั่งนี้ก็เบรกมือครับ กดใช้ได้เหมือนกันนะครับ ระบบเบรกใช้ได้ปกติเลยนะครับ เอาอยู่นะครับ นี่ นี่ล็อกเบรกมือไว้เผื่อเขากดเล่นนะครับ โอเคครับ มาดูไฟระบบไฟนะครับ มีไฟสูงไฟต่ำนะครับ อันนี้ไฟหรี่ ไฟกลาง ไฟสูงนะครับ ปรับได้ตามนี้เลยนะครับ ไฟหรี่ ไฟกลาง แล้วก็ไฟสูงนะครับ ติดหมดทุกหลอดนะครับ ติดหมดทุกหลอด อ่ะ เราเปิดไฟหรี่นะครับ โอเค แต่ดังไหม ดังชัดเจน ไหนลองบีบแต่ บีบแต่หน่อย บีบแต่รีวิว เออ อ่า ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้มีระบบไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ กดเลี้ยว อย่าเพิ่งกดนะ อ่ะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ติด ด้านหลังไฟเบรกติด ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ตำหนิคือฝาครอบหายนะครับ ไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ ลองดูไฟเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ติดนะครับ ติด อ่า ระบบไฟครบนะครับ ระบบไฟครบนะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้เป็น auto lube แยกถังนะครับ ก็คือมีถัง auto lube อยู่ใต้เบาะนะครับ และนี้เป็นน้ำมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน อ่า เดี๋ยวพ่อขึ้นด้วยลูก กดเบรกมือออกก่อน สักครู่นะ อืมกดเบรกมือออก ตอนนี้เราใส่เกียร์เดินหน้าอยู่นะครับ เราจะทำการเร่งดู โอเค ลองถอยหลังครับ จริงๆต้องควรกำเบรกนะครับ อ่า ถอยหลังใส่เกียร์ถอยหลังง่ายๆเลยนะครับ ห้าสิบซีซีใช้งานง่ายครับ เด็กขี่ได้นะครับ ผมหนัก แปดสิบห้า นะครับ ลูกอีกสิบกว่านะครับ อีกสิบสองนะครับ เนี่ยเดินหน้า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปวิ่งด้านนอกเดี๋ยวต้องรอให้คนมาถ่ายให้อีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ โอเค